อาจารย์เพื่อพาหนะ ที่เดินทางมาจากทางไกลได้มาร่วมงานนั้น เป็นปัจจัย ไม่มีปวารณาท่านก็วางไว้ ถวายครูบาอาจารย์ไปตามลำดับ จากที่วางไว้ แล้วก็มา
อันนี้พี่กุ้งถ่ายแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายเรานี่
เก็บ
ถ้าเนี้ยน่าจะยกไปให้หลวงปู่แล้วหลวงปู่ เอาละเอาละเรียบร้อยละ จ้ะ จ้ะแต่ตอนนี้ลุมตรงนี้เอาเลยจ้ะ อันนี้อยู่ อันนี้อยู่
เราเป็นลูกศิษย์ผู้ติดตามครูบาอาจารย์ มาจากที่ไกลมาจากที่ต่างๆก็มารับกัปปิยภัณฑ์ ที่ทางวัดได้ถวายข้าพาหนะแด่ครูบาอาจารย์ ไปแล้ว เพราะเราไม่ได้ถวายพระวรสถานและถวายเป็นกัปปิยภัณฑ์ไปเลย
ขอโอกาสตอนนี้นะครับคุณลำไพ แล้วก็คุณพรนะครับก็ตัดเค้ก ย้อนหลังให้กับหลวงปู่ของเรานะครับอายุวัฒนมงคล82 ปี61 พรรษา พระเดชพระคุณท่านพระราชเมธี เค้กสีฟ้า เค้กสีฟ้าประจำวันเกิดสีประจำวันเกิดของหลวงปู่ของเราครับโอ้คุณพรนี่ตั้งใจตัด โอ้ ตั้งใจตัดเค้กพิเศษเลยสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็คงจะได้ถวายพระภิกษุเป็นลำดับต่อไปพระตัดขวางด้วยนะครับจานนะครับทีมงานโรงแรมศิลาลงกอกนะครับก็จัดให้นะครับทีมงานที่เข้มแข็งนะครับก็มาร่วมนะครับอายุวัฒนมงคล12 ปี61 พรรษา นะครับหลวงปู่เราพระราชเมธีนะครับก็ศรีพิพัฒนาโควิดนะครับ ยติมณิสรบวรสังฆรามขับวาสีนะครับหลวงปู่เดชสุจินโนของเรานะครับวัดประตูพระรามของเราอานิสงส์นี้ก็คงจะเกิดกับคณะทีมงานโรงแรม บางกอกศิลาดลนะครับโดย แล้วก็บุญกุศลนี้ก็แผ่ให้
ไปเดี๋ยวได้ตัดแล้วเดี๋ยวพระ
พ่อแม่พี่น้องในตำบลไทรขาวของเราขอหน้าคุณสิทธิ์คุณเดชนะครับทีวีช่อง 5บันทึกภาพไว้นะครับเพื่อเป็นที่ระลึกในงานครั้งนี้โอ้ครับดีใจครับในส่วนของพ่อแม่พี่น้องในตำบลไทรขาวของเราครับ คุณภาพเป็นเค้กสีฟ้า ย้อนหลังให้กับหลวงปู่ของเรานะครับหลวงปู่ของเราก็อายุวัฒนะอันเป็นมงคลเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2565 ที่เราได้ทำสักการะบูชาไปแล้วก็ย้อนหลังไปแล้วกันนะครับย้อนหลังไปแล้วกันนะครับ
พอยก
นะครับเดี๋ยวเค้กถวายเลยทีมงานศิลาดลนะครับ เฉลิมฉลองอายุวัฒนะอันเป็นมงคลนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับอาจารย์จินตนาอาจารย์อภิวัฒน์ศรีสงฆ์นะครับจากวัดแขกนะครับมาร่วมคุณครูจิรกรด้วยนะครับมากหน้าหลายตา พร้อมเพรียงกันเหมือนเช่นเคยทุกปีที่ผ่านมานะครับ ครับบุญกุศลที่เกิดขึ้นในวัดภูตูมของเราแล้วทุกท่านทุกคนก็คงจะได้อานิสงส์นะครับกฐินนะครับก็ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับแล้วอันดับต่อไปกิจกรรมในวัดภูตูมของเรานั่นก็คือในการยกฉัตรนะครับให้กับหลวงปู่เสาของเราเราก็คงจะได้มาร่วมอีกครั้งหนึ่งนะครับร่วมยกอีกครั้งหนึ่ง ช่อง 5คุณสกุลเดชนะครับ ก็เผยแพร่นะครับกิจกรรมดีๆอย่างนี้ วิถีธรรมวิถีไทย แล้วก็เส้นทางบุญ นพเก้าประธานบุญนะครับคุณสกุลเดชนะครับ นักข่าวช่อง 5นะครับก็จะนำเสนอภาพอันสวยงามนี้นะครับให้สู่สาธารณชนได้รับทราบเป็นอันดับต่อไปไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับทั่วโลกด้วยนะครับรู้สึกว่าจะเป็น177ประเทศ นะครับช่อง 5ของเราครับก็มาทำข่าวเป็นประจำนะครับ เจ้าภาพกฐินหลักนะครับคุณบรรเจิดนะครับก็คงจะกำลังเดินทางมาอยู่นะครับทีมงานโรงแรมบางกอกศิลาดลมาถึงแล้วคุณหมอ ปิยนุชทีมงานก็มาถึงแล้วนะครับบริษัท Power Air นี่มาหรือยังเนาะ บริษัท Power Air นะครับคุณบรรเจิดนี่ก็เป็นผู้นะครับเป็นผู้มีจิตใจเป็นกุศลมากเลยฟังคำพูดนะครับที่ออกช่อง 5เมื่อวานนี้แล้วก็ประทับใจมากประทับใจจริงๆนะครับ สร้างสิ่งดีๆให้กับชาวตำบลไทรขาวของเรานะครับวัดภูตูมแห่งนี้นะครับก็คงจะมีความพร้อมนะครับมีความพร้อมที่จะบริการชุมชน แล้วก็ในส่วนนี้นะครับขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างตึกพิเศษสงฆ์สามัคคีโรงพยาบาลภูหลวงนะครับมูลค่าในการก่อสร้าง7 ล้านกว่า7,500,000 บาทนะครับผู้ท มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารธ.ก.ส.สาขาภูหลวงนะครับชื่อบัญชีก็ เงินบริจาคเพื่อสมทบทุนสร้างตึกพิเศษสงฆ์ เดี๋ยวไปออกรายการให้นะครับหลังจากที่เราได้ร่วมบูชาพระปรางเมืองเลยนะครับโดยสงฆ์ในจังหวัดเลยของเราทั้งธรรมยุตและมหานิกายได้มีความ ร่วมอกร่วมใจของผู้มีจิตศรัทธานะครับสร้างพระปรางเมืองเลยนะครับสร้างพระปรางเมืองเลยแล้วก็ ให้เช่านะครับแล้วก็ทุนที่ได้ก็สร้างตึก10 ชั้นของโรงพยาบาลจังหวัดเลยนะครับตอนนี้ก็คงจะใกล้จะสำเร็จลุล่วงไปแล้วนะครับในส่วนอำเภอภูหลวงของเราก็เหมือนกันนะครับแล้วก็คงจะทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างตึกสงฆ์สามัคคีของอำเภอภูหลวงของเรานะครับเพราะว่า โรงพยาบาลนั้นก็มีส่วนสำคัญนะครับกับชีวิตเรานะครับ ในส่วนนี้ก็ขออนุโมทนาบุญในส่วนนี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมในการทอดผ้าป่าสามัคคี สงฆ์สามัคคีนะครับอำเภอภูหลวงนะครับ เค้กนะครับคุณพรตัดเค้กถวายนะครับพระภิกษุสงฆ์นะครับก็ได้ฉันนะครับเพื่อเฉลิมฉลองอายุวัฒนะอันเป็นมงคลสีฟ้า82 ปี82เด้อวันนี้82 <laughs> หรือจะ83ก็ได้ <laughs> ครับก็